Robux หมดทำยังไงดี ผมขอแนะนำร้าน Guzz Robux Shop ร้านบริการขาย Robux แบบกลุ่ม เรท ห้าถึงหก ได้เวลา เรียบร้อย เรียบร้อยทอเอาไปเลย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผม Da_MUSHROOM นะ วันนี้นะครับ หลังจากที่ได้ดู reaction ผมไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาโชว์วิธีการทำอันนี้นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้นะฮะ เพื่อได้ harvesting tool ของ Thor นะครับ หรือว่าโยเนียนั่นเองนะครับ วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้นี่เอง แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผม ร่าง ไฟฟ้านั่นแหละครับ ต่อไปก็จะเราผมก็จะสอนทำร่างไฟฟ้าด้วยนะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็ วิธีการจะทำได้อย่างหนึ่งอย่างแรกเลยนะครับคุณต้องมี Battle Pass ต้องซื้อมานะครับ อย่างที่สอง คุณก็ต้องนั่นแหละ ทำถึงเลเวลสิบห้านะครับ ผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทำการฟาร์มมาแล้วเนาะ ก็โอเคไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับ ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะ เป็นโหมดแบบเออไม่ใช่ Battle Royale เป็นโหมด Team Rumble นะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายๆหน่อยเนาะ นะครับ วิธีการทำนะครับ เราต้องมาตรงนี้แล้วนะครับผม ตรง Salty Spring ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มาตรงหลุมตรงนี้นะครับ หลุมตรงนี้เลย แล้วก็หลุมตรงนี้เลย ลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ <coughs> มาตรงหลุมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ได้ทำเหมือนผมเนี่ย ถ้าสมมติคุณยังไม่ได้เก็บเนี่ย คุณจะเห็นค้อนโยเนียอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย คุณก็แค่เข้ามาแล้วกด E คุณก็จะได้ค้อนโยเนียเป็น harvesting tool แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น วิธีการทำ skin เอ่อ skin Thor เป็นร่างไฟฟ้านะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ อันนี้ผมอยู่ในโหมดโซโล่นะฮะ เพราะว่าจะได้ออกเกมง่ายๆเลย บางทีอยู่ทีม Rumble แต่ถ้าทีม Rumble เราโชคร้ายไปอยู่ ตรงนั้นมันก็จะไม่ค่อยโอเคไง นั่นแหละครับ ก็นะครับในโหมด นี่นะครับ วิธีการไปก็คือตรงนี้เลยนะครับผม quest แรกเลยนะฮะ หยุดมัน มันจะอยู่แถวแถวตรงตรงใกล้ๆตรงที่เราลงไปเอาค้อนนั่นแหละครับ มันจะอยู่แถวๆนี้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะฮะ ผมลงไปให้ดูเนาะ นี่นะฮะ มันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับ แถวๆตรงบ้านแหละครับ คุณจะเห็นหุ่น Sentinel ที่กองตายหรือว่าหุ่นอะไรสักอย่างที่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> จำชื่อไม่ได้ นะครับผม แล้วคุณก็ลงไปตรงนี้เลย ลงไปตรงนี้เลย ลงไปเลย ลงไปตรงนี้ คุณจะเห็นรอยนี่นะครับ เป็นรอยไบฟอสเนาะ นี่นะครับ รอลงแบบ เสียงเพลงมามาก ลงไปเลยนะครับ ปึ้ง เรียบร้อย Challenge คุณก็จะเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น quest ที่สองนะครับ คือการใส่ใช้ skin Thor แล้วก็ถือค้อนโยเนียนะครับ ทำ damage ใส่ศัตรู เอ่อ damage ได้ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมก็คือฆ่าศัตรูหนึ่งคนเนาะ แล้วก็ต้องรีบๆลงนะครับ รีบๆหาศัตรูนะครับ แล้วก็ทำ damage ไปเลย ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทำ damage ตรงนี้ไม่นับนะฮะ <laughs> อันนี้ถ้าโชคดีหน่อย ถ้าคนโอเคหน่อย แบบโชคดีหน่อย ก็อาจจะได้เรียกว่าอะไรครับ อาจจะตายเดียวได้เลย แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะ อย่างน้อยห้าตาครับ เพราะว่าเขาหนึ่งร้อยตีครั้งละยี่สิบก็อย่างน้อยก็ห้าตาครับ นี่เราต้องเราต้องหาคน เราต้องไปตามคนนะครับ ไปตามคนเลยหาที่คนเขาลงกันนะครับ เหมือนเขาจะไปลงกันตรงนู้นเยอะๆเนาะ ต้องรีบลงก่อนที่พวกเขาจะเก็บปืนได้นะครับ ถ้างั้นมันจะเป็นงานยากของเราเลยนี่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้คุณก็อาจจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถออกเกมได้เลย โอเคนะครับ อันต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วคุณก็จะได้ skin Thor แบบฟ้าผ่าแล้วนะครับ ถามว่าทำไมคลิปนี้มาแบบแปลกจังเลยอ่ะ คลิปนี้มาแปลกจังเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้ดูจริงจังมากเลย นั่นแหละโอเคนะครับ เราลงตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะ เราลงตรงนั้นเลย คือเริ่มเกมมาก็ลงได้เลยนะครับ สำหรับผมนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆ Misty Meadows นะครับ อยู่ข้างๆ Misty Meadows ก็อยู่ข้างๆ Catty Corner นะฮะ เราลงไปตรงนี้นะครับ ลงไปเลย ดึงลงไปเลยสำหรับผมนะ นี่นะครับ คุณก็จะเห็นตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะมี chest แล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคุณก็แค่มาอยู่ตรงนี้ กดใช้ emote นะครับ แค่นี้ครับ คุณก็จะได้ เรียบร้อย นี่ คุณก็จะสามารถใช้ built-in emote ได้แล้วนะครับ ทอของคุณก็จะมีค้อนโยเนียของคุณก็จะมีสายฟ้า ทอของคุณก็จะเป็นร่างสีฟ้าสายฟ้าตลอดเวลานะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะมีคลิปสอนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ตอนที่ผมจะฟาร์มเนาะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ คลิป Roblox มาอาทิตย์หน้าเนาะ บ๊ายบาย ครับ